สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับ รับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับ ตัวนี้รอก Shimano นะเป็นตระกูล Conquest นะครับ เป็นขนาดเบอร์ หนึ่งร้อย เอช จี นะครับ ตัวนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีอ่าเป็นแต่งมานะครับ เป็นลูกปืนอ่าลูกปืนซิ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวระบบอ่าหน่วงแม่เหล็กนะครับเลยส่งผลให้เวลาหมุนอาจจะมีเสียงแห้งๆของลูกปืนนะครับ เพราะเป็นลูกปืนแต่งนะครับแต่โดยรวมหมุนลื่นปกติดีนะครับ เดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุน ลูกปืนประคองหนอบหมุนลื่นปกติดีนะครับ ตรงจุดนี้ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมานะครับ ตัวเสาแกนมือหมุนนะครับ ลูกปืนลูกประคองเสาลูกล่างลูกบนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ รุ่นนี้มีโอลิงด้วยนะครับ ป้องกันน้ำเข้าไปที่ลูกปืนนะครับ จุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวปรับเบรกปรับเบรกได้ปกติดีนะครับ ตัว ว่าตัวนี้มีเวลาปลาดึงออกมีเสียงเป็นประยมนะครับ ดังปกติดีนะครับสำหรับเวลาปลาดึงออกนะครับ ส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ ใส่จระบี Smooth Drag ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงงานตรงรุ่นนะครับ เบรกไหลเนียนดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวผ้าเบรกให้ดูนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน One Way Anti Reverse นะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้ใส่จระบีเฉพาะจุดของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงงานตรงรุ่นของ ตัวจระบีนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับเฟือง pinion เฟืองไดนะครับ อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ หมุนเนียนปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวเฟืองให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของเซต Shimano นะครับสำหรับตรงงานตรงรุ่นของเขานะครับ เดี๋ยวผมเป็นคลิปเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับ ส่วนชิ้นส่วนอะไหล่ภายในนะครับ ชุดยกตัวเตะ free spool ทำงานได้ปกติดีนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนอะไหล่ภายในนะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดเป็นลูกปืนแท้ทุกลูกนะครับ หมุนเนียนปกติดีนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool นะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ เป็นลูกปืนซิ่งนะครับ ลูกปืนแต่งนะครับ เป็นลูกปืน อาจจะมีเสียง horn ของลูกปืนนะครับ เพราะว่าเป็นลูกปืนเปลือยนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของชุดตัวเกียร์สายเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับ ชุดเฟืองพลาสติกนะครับ เฟืองขับเฟืองตัวหนอน เดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานนะครับทำงานให้ได้ปกติดีนะครับสำหรับตัวเกียร์สายนะครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ หมุนเนียนปกตินะครับ อาจจะมีเสียงแห้งๆนะครับของลูกปืน เป็นลูกปืนแต่งมานะครับ ตรงจุดนี้แจ้งให้ทราบนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ